สวัสดีขอรับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา cover เพลงเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับของวง Slow นะครับก็ ก็ได้เนื้อมาแล้ว <laughs> ความจริงแล้วได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เอามาร้องเนาะเสียงผมอาจจะไม่ดีอาจจะอะไรก็ติชมกันได้นะครับเอาจริงเสียงผมไม่ค่อยเพราะหรอก <laughs> ก่อนอื่นเลยผมจะบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าผมฝึกงานนะครับไม่มีเวลานะครับ คือฝึกงานทั้งเดือนเลยอะจะฝึกจะฝึกงานเสร็จก็ต่อเมื่อ เนี่ยฝึกงานเสร็จก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับก็ซึ่งตรงกับวันศุกร์ ผมจะลงอาจจะเจอกันอีกทีก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์หลังฝึกงานนั่นเองนะครับถ้าไม่มีงานหรือมีอะไรเนาะ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยเสียงผมไม่ค่อยเพราะเนาะผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินแหละเอาง่ายเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตอนอยู่อนุบาลผมมีความฝันอยากจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเพราะว่าตามกระแสเด็กส่วนใหญ่กระแสความเป็นเด็กที่แบบว่าไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องเนาะก็จะแบบว่า ออกแนวแบบว่าเป็นครูเป็นทหารเป็นหมอเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้เนาะคือผมก็เอาตามแนวนั้นด้วย <laughs> พอขึ้นประถมหกเริ่มรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยผมอยากจะเป็นศิลปินดารานักแสดง ก็เห็นเพื่อนมันบอกว่าหน้าตาผมไม่ให้ผมเลยท้อเลยตอนนั้นพอมาประมาณมัธยมหนึ่งจนถึงปัจจุบันผมอยากจะเป็นนักร้องนักดนตรีเนาะครับ ก็ อยากจะเป็นมาถึงตอนนี้เนาะครับนักร้องนักดนตรีเนาะ ผมไม่เป็นนักแสดงแล้วเพราะรู้ตัวดีว่าหน้าผมไม่ให้ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะขอรับ กับเพลงที่มีชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้ศิลปิน Slow ชมเลย <laughs> ติชมก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเราจะคบกันได้นานเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องราวให้เราแยกทางกันวันไหน ไม่รู้ว่าเธอกับฉันจะจูงมือได้ไกลเท่าไหร่ เรื่องร้ายๆอาจจะเกิดกับเราทั้งสองคน พรุ่งนี้ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ฉันอาจทำเธอเสียใจ พรุ่งนี้เธออาจจะเจอคนใหม่ที่เธอว่าใช่ เรื่องร้ายๆอาจจะเกิดกับเราทั้งสองคน แต่ตอนนี้มีแค่สองเรา ช่วยพยุงแบ่งเบาให้รักเราเดินไปได้ไกล สัญญาได้ไหมจะไม่มีใครทำเราต้องจากจะไม่มีวันทำเราให้พลาดพลาดจะอยู่ด้วยกันตลอดไปจากชายคนนี้จะขอสัญญาดูแลรักษาเธอยิ่งกว่าใคร จะฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกันฉันกับเธอ แต่ตอนนี้มีแค่สองเรา ช่วยพยุงแบ่งเบาให้รักเราเดินไปได้ไกล สัญญาได้ไหมจะไม่มีใครทำเราต้องจากจะไม่มีวันทำเราให้พลาดพลาด จะอยู่ด้วยกันตลอดไปจากชายคนนี้จะขอสัญญาดูแลรักษาเธอยิ่งกว่าใคร จะฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกัน จากชายคนนี้จะขอสัญญาดูแลรักษาเธอยิ่งกว่าใคร จะฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกัน ฉันกับเธอ ก็เสียงไม่เพราะยอมรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายขอรับฝันดีโอยาสุมินะไซ.